สวัสดีครับผมต้าอุทัยนะครับ วันนี้มาชมสมเด็จอ่าสมเด็จปรกโพธิ์ปี ห้าเก้า นะครับ หลังพระแม่ธรณีนะครับ เริ่มหายากแล้วนะฮะ นี่ สวยงามมากๆครับผมเนี่ยฮะโอ้โห ด้านหน้าเป็นปรกโพนะครับเก้าใบนะครับ ขนาดจะเขื่องๆนิดนึงนะ ดูครับ ผมเคยทำคลิปลงวันนั้น ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตอกเลขนะฮะ ห้าเก้าเห็นไหมครับ สวยๆมวลสารแน่นๆนะครับผม เป็นพระที่แกร่งมากๆนะครับผม เนื้อนี่แน่นปักเลยนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาหลายปีแล้วแต่ปี ห้าเก้า นี่ หกแปดเก้า ปีแล้วนะครับ เนื้อจะแห้งมากๆนะครับ จะออกสีโทนเข้มๆนะ น้ำตาลเข้มนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นกล้องด้วยนะครับ อาจจะขาวๆหน่อยนะครับ บางมุมนะ กล้องโทรศัพท์ก็แบบนี้แหละฮะ อันนี้มีรอยร้าวนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าน่าจะเกิดจากการเซตตัวของนี่เนี่ย ของมวลสารมันแห้งนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ตกหล่นนะฮะ แต่ว่ามันแตกร้าวตั้งแต่มาที่แรกแล้ว สวยๆแบบนี้ครับ ปรกโพร่มเย็นนะฮะ พุทธคุณของหลวงพ่อกวย ลูกศิษย์ลูกหารู้จักดีนะครับผม สวัสดีครับ